ไม่ฟังครูดิ เริ่ม การอ่านโน้ตเพลงสรรเสริญพระบารมี นะดูนะเป็นตัวอย่าง ฟา ซอนฟาซอนลาฟา ฟา มีฟามีฟาลาซอนหยุด ซอนลาซอนลาฟา ซอนลาฟาซอนลา ลา ซอนลาซอนลาโดลา เรโดเรฟาโด เรโดเรฟาซอน ซอนซอนซอนทีลาซอนซอนฟา ซอนลาซอนลาฟาซอน ซอนลาซอนลาฟาฟาเร ซอนฟาฟา เรโดเรฟาโด เร ที โด เรฟาฟาทีโดเร โดเรฟาลาซอน ฟาฟา